ผมตามเคสนี้เนี่ยมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนับวันนับวันเนี่ยเริ่มจะหนักขึ้นเรื่อยๆก็จะเอาเทียน มาปักรอบตัวบูชาเหล็กไหลนะครับ วันนี้นะครับนะชาวบ้านเนี่ยเขาแจ้งข้อมูลมาที่ผมตามเกณฑ์นี้เนี่ยมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับก็บอกว่าแถวบ้านเนี่ยมี ลูกศิษย์ เหล็กไหล นะครับลูกศิษย์ของเหล็กไหลเนี่ยอยู่ในพื้นที่เนี้ยมานานเป็นปีแล้วคือชาวบ้านเนี่ยเขาต้องการให้ ช่วยเอาไป รักษาหรือทำอะไรกับเขาหน่อยได้ไหมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนับวันนับวันเนี่ยเริ่มจะ หนักขึ้นเรื่อยๆนะอย่างเช่นนะตอนกลางค่ำกลางคืนนะก็จะเริ่มเปิดงานจากการร้องเพลงชาติ นะไม่ได้ร้องแบบประเทศไทยอย่างนี้ไม่ใช่ แบบวอลลุ่มอะเต็มแม็กประเทศอย่างนี้เลยนะชาวบ้านเขาก็ตกใจนะครับมันคือเฮ้ยอะไรวะนะเช้าแล้วหรือเปล่านะครับนะหลังจากที่ร้องเสร็จปุ๊บก็จะมีการทำพิธี นะทำพิธีก็จะเอาเทียน มาปักรอบตัวนะทำพิธีบนท้องถนนแล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นศิษย์ของเหล็กไหลเพื่อบูชา นะบูชาเหล็กไหลนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตเนี่ยนอนอยู่ที่ข้างถนนอาบน้ำเนี่ยก็อาบอยู่ข้างถนน นะซึ่งภาพในที่ผมเห็นนี่คือ กางเกงในตัวเดียว นะครับแล้วก็ยืนอาบน้ำอยู่ข้างทางนะครับนะซึ่งเอาจริงๆผมเห็นผมก็ตกใจนะว่าเขาอยู่ตรงนี้นะมาเป็นปีๆ ได้อย่างไรนะครับแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับเขาวันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะออกไปตามหาเดี๋ยวถ้าสมมุติเราเจอเขาตอนนี้ผมก็ประสานทาง ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขท่านธนกิจจิตอารีรัตน์เป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวหลังจากถ้าสมมติเจอแล้วเขามีอาการเป็นผู้ป่วยจิตเวชหรือว่ามีอาการที่เคยรักษาเกี่ยวกับจิตเวชอยู่แล้วเนี่ยก็จะได้เอาเขาเนี่ยเข้าสู่กระบวนการการรักษานะครับนะอีกท่านหนึ่งนะครับที่ผมประสานก็คือท่านกิติอินทรกุลนะครับเป็นผู้ตรวจการกระทรวงพมนะครับตอนนี้ท่านก็ประสานทางทีมของพศ นะครับเผื่อเป็นคนไร้ที่พึ่งอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับก็ ถ้าสมมุตินะเขาเร่ร่อนไม่มีบ้านก็จะได้ มีที่พัก
พี่เราเห็นบอกว่าเราแบบบูชาพวกเหล็กไหลพวกอะไรอย่างเงี้ยจริงไหม
อา
จริงครับแต่ไม่มีเวลาไปครับ
บูชายังไงอะครับ
บูชายังไงทำ
เออเหล็กไหลเป็น
ก็
อะไรบ้าง
ยังไงครับ
เหล็กไหลก็เป็นสิ่งที่มีชีวิตครับ
ยังไงครับ
ต้องคุยกับเขาดีๆครับเขาถึงจะออกมา
อ๋อ
จริงเหรอ
ครับผม
แล้วพี่สวดอะไรยังไง
คุยครับ
เออคุยยังไงอ่ะ
ก็คุยว่า บอกพี่มาแล้วน้อง
อืม
แล้ว
เขาเป็นน้องพี่เหรอ
ครับ
แล้วเราเคยเห็นเหล็กไหลจริงๆไหม
เคยเห็นครับ
เหรอ
หน้าตาเป็นยังไง
พอเป็นยังไง
ก็เป็นเหล็กไหลก็คือมันจะเป็นถ้ำหินย้อยแล้วก็เป็นเหล็กไหลสีดำๆย้อยลงมาเวลาแบบเขาขอเขาก็แค่แบมือขอเหล็กไหล
ชาวบ้านบอกให้สาธิตให้ดูหน่อยเป็นยังไง
สวดมนต์ด้วย ทำหน่อยอ่ะ
บอกว่าผมนะสันเตชะคุณผมพวงนะคะ ขอเหล็กไหลเถอะครับ ครับผมแค่นี้ปู่อยู่ไหมผมก็ถามปู่อยู่ไหมบอก
อืม
เหล็กถ้าเหล็กไหลว่าอยู่เข้าไปข้างในก็เข้าไปหาปู่ไปไหว้ ก็บอกมาทำอะไรบอกว่ามาหาปู่แล้วก็กลับบ้านปู่เอาเหล็กไหลด้วยก็เอากลับบ้านแล้วก็ไปแจก
อืม
ประชาชนทั่วไป